ใกล้วันที่ 1 และ 16 ทีไร ในใจก็มุ่งหาแต่เลขเด็ดมาช่วยเติมเต็มความหวังของพวกเราเหล่าคนช่างฝันใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ต้องออกตามหาอีกแล้วค่ะ เพราะแบงก์ชาติมีเลขดีเลขเด็ดที่จำง่าย แถมรวยได้แบบไม่ต้องลุ้นมาฝากกัน จะมีเลขอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ 14 14 คือ ออมเงินให้ได้ 1 ใน 4 ของรายได้ต่อเดือน โดยเงินออมนี้นะคะ สามารถนำไปใช้เพื่อเป้าหมายต่างๆ ในชีวิต เช่น ใช้ในยามฉุกเฉิน ซื้อของที่อยากได้ ท่องเที่ยวตามฝัน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ไปจนถึงการออมเพื่อเกษียณ แต่ถ้าตอนนี้ยังออมไม่ได้ถึง 1 ใน 4 ลองเริ่มต้นออมที่ 10% ของรายได้ต่อเดือนก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เลขเด็ดตัวที่ 2 1 3 1 3 คือมีหนี้ไม่ควรเกิน 1 ใน 3 ของรายได้ต่อเดือน ถ้าเรามีรายได้เดือนละ 30,000 บาท เงินค่าผ่อนหนี้ของเราต้องไม่ควรเกิน 10,000 บาทต่อเดือน เพื่อไม่ให้ภาระผ่อนหนี้มากจนเกินไป จะได้มีเงินพอใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ แต่ถ้าหากตอนนี้เกิน 1 ใน 3 ไปแล้ว ลองลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยลง หารายได้เสริม และไม่ก่อหนี้เพิ่ม แล้วเริ่มวางแผนปลดหนี้ดู อนาคตทางการเงินที่สดใสก็รออยู่ไม่ไกลค่ะ และเลขเด็ดตัวสุดท้าย 36 36 คือมีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน 3-6 เท่าของรายจ่ายจำเป็นและค่าผ่อนหนี้ต่อเดือน ซึ่งเงินออมเผื่อฉุกเฉินนี้นะคะ มีไว้เพื่อเตรียมพร้อมรองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่น เจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือตกงาน ถ้าเรามีเงินออมเผื่อฉุกเฉินสำรองไว้ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ และไม่ต้องไปกู้ยืมเงินใครให้เป็นหนี้เพิ่มค่ะ แล้วเงินออมเผื่อฉุกเฉินควรเก็บไว้ที่ไหนดี แนะนำว่าควรเก็บแยกจากบัญชีที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จะเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีที่สามารถถอนออกมาใช้ได้ง่ายเมื่อต้องการใช้เงิน แต่ที่สำคัญนะคะ เมื่อนำออกไปใช้แล้ว ต้องทยอยเติมคืนเข้าไปให้เท่าเดิม จะได้มีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน พร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ อย่าลืมนะคะ 14 13 36 เลขดี เลขเด็ด จำง่าย ถ้าทำตามได้ สุขภาพการเงินแข็งแรง ความมั่งคั่งไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ